สวัสดีค่ะ มาพบกับคนดวงดีมีโชคประจำวันที่ 16 พฤษภาคมกันนะคะ ว่าใครจะเป็นคนดวงดีมีโชคในครั้งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะก่อนที่เราจะมาดูกันว่าใครท่านใดจะเป็นคนดวงดีมีโชค ช่วยกดแชร์ กดรูปหัวใจ กดติดตามให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ กดกันแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าท่านจะเป็น1ใน3ของคนดวงดีมีโชคในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ไหม มาดูกันเลยค่ะว่าลำดับที่1นะคะ อาจารย์รักษ์ให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เรียกว่ามีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ได้เป็นเจ้าสัวนะคะ เรียกว่า คุณน่ะจะต้องเสียเวลานั่งนับเงินกันเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะให้หมั่นทำบุญกับคนพิการนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะคะ ถ้ามีเวลาไปไหว้พระตามวัดตามวา มีโอกาสปล่อยปลาอย่าลืมไปปล่อยปลากันด้วยค่ะ เพราะนั่นคือการเสริมดวงให้คุณได้โชคลาภได้จับเงินก้อนใหญ่ มาดูลำดับที่2กันนะคะว่าคนดวงดีมีโชคนี้อาจารย์รักษ์ให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรียกว่าเด่นเรื่องของโชคลาภมากๆเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้นะคะโชคลาภมาแรงอยู่ดีๆก็ส้มหล่นให้เราได้จับเงินก้อนอย่างไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้นะคะอย่าลืมคนเกิดพฤหัสบดีต้องหมั่นจัดกระเป๋าตังค์ให้เรียบร้อยค่ะนะคะถ้าจะเป็นสายมูให้ไปสักการะขอพรกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณหรือทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่กันนะคะ อันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชคมากขึ้น เรียกว่ามีดวงของความรวยรวยกันเลยทีเดียว มาลำดับที่3ค่ะ ยกให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ ดวงของโชคลาภเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงโชค ที่คุณมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตนะคะ เรียกว่าอาจจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ มีดวงรับทรัพย์รับโชคแบบนี้อย่าลืมนะคะทำบุญทำทานกันบ้างนะคะ มีเวลาไปไหว้พระไปเสี่ยงเซียมซีไปขอโชคลาภนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญ ถ้ามีโอกาสนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างถาวรวัตถุหรือการสร้างพระประธานค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อได้โชคลาภแล้ว อย่าลืมต้องรู้จักการแบ่งปันนะคะทำบุญทำทานโดยเฉพาะอย่าลืมแบ่งให้กับผู้มีพระคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ตาม แล้วคนที่อาจารย์รักษ์ไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจล่ะนะคะ การทำบุญสุนทานต่างๆ การมีจิตใจที่ให้ทานนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เสริมดวงโชคลาภให้กับเราโดยตรงเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่ได้กดแชร์ให้นะคะ ส่งหัวใจมาให้กับอาจารย์รักษ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีนะคะ รับทรัพย์รับโชคกันในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ